เอา ขี้ตมเกือกไปเลย
ขี้ตมก็มาแล้ว
นี่
โอ้
มื้อนั้นกินติดใจกันบ่ โอ้ มันขี้ตมมึงพี่น้อง
เกือกตมใส่เลือดจักหน่อยๆ พี่น้อง
อ๋อ เอาหวานๆ จักหน่อย เอาทางหน้าที่เขาเห็นนำ
นี่พี่น้อง โอ้ย อ้าว
มา
เนี่ย
โอ้ หอมลงไป
โอ้
โอ้
เนี่ยพี่น้อง
อ่ะ ให้ข้าวเหนียวพี่น้องเบิ่ง
กับข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวติ๊บเก่าพี่น้อง ฮ้อนๆ โอ้ ข้าวเหนียวคุย
เอ้ย
โอ้ เนี่ย
โอ้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อยู่ตัว
แซ่บบ่ ซิมบ่ทันได้ซิมพี่น้อง คือสิแซ่บ
โอ้ ระดับฝีมือเอียบแซ่บ มาพี่น้อง คุยคำยังไง
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆ คนนะครับ พ้อกับผมเอียบแสบนะครับ มากับพี่อ้ายครับ มาอยู่ท่งนาเนาะ
มาอยู่ท่งนาคือเก่าพี่น้อง
ได้อีหยังนี่ คือเป็นจังซี่
มื้อนี้สิเฮ็ด
งัวน้อย
งัวน้อยเกือกตมพี่น้อง มื้อนี้
งัวน้อยเกือกตม มีคันเทนากับเนื้อ
กับเนื้อพี่น้อง
จัดแบบมื้อนี้อยากเนื้อเต็มๆ เนาะ
เนื้อล้วนๆ พี่น้องมื้อนี้
เอา อย่าพูดพร่ำทำเพลง เอาเลยดีกว่า ขี้ตมก็เฮ็ดมาแล้วพี่น้อง
เกือกตม เอางัวน้อยเกือกตมพี่น้อง
นี่ ขี้ตมก็มาแล้ว เอา ขี้ตมเกือกไปเลย
ขี้ตมก็มาแล้ว
นี่
โอ้
มื้อนั้นกินติดใจกันบ่ โอ้ มันขี้ตมมึงพี่น้อง
ขี้ตมพี่น้อง
อ่ะ คน เดี๋ยวผมคน เอาเลือดใส่น้ำบ่ มื้อนี้อยากมีเลือดบ่
มีเลือดจักหน่อยพี่น้องๆ
โอ้ มื้อนี้อยากแดง
มีสีสันจักหน่อย
เกือกตม เลือดใส่ ส่วนใหญ่เกือกตมเขาบ่ใส่ได้ แต่เพิ่นอยากหวานๆ เพิ่นว่า
หวานๆ เอาเลือดใส่จักหน่อยพี่น้อง เพราะมัน อันนี้ เกือกตมใส่เลือดจักหน่อยพี่น้อง
อ๋อ เอาหวานๆ จักหน่อย เอาทางหน้าที่เขาเห็นนำ
นี่พี่น้อง โอ้ย อ้าว
มา
เนี่ย
โอ้ นี่คันเทนา โอ้ มันแม่นหน่อยเด้อ
บ่น้อยเด้เนี่ย แซ่บ โอ้ น้อย
เอาพี่น้อง อุ้ย หอมห่วยๆ เลยว่ะ
หอมแล้ว ผักมาใส่บัดหอมใส่
เอาหอมเนาะ
เนี่ยหอมใส่บัด
หอมลงไป
โอ้
โอ้
เนี่ยพี่น้อง
อ่ะ ให้ข้าวเหนียวพี่น้องเบิ่ง
กับข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวติ๊บเก่าพี่น้อง ฮ้อนๆ โอ้
เหนียว
แซ่บพี่น้อง
บ่ต้องคนแล้ว ลุยเลย ฮะ แต่ก่อนนี่แซ่บอะ คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
แก่ข้าวแน่แม่จักหน่อยพอกินข้าวแซ่บได้ไหม
เอา โอ้ย ฟ้าวแม่ หิวข้าวแม่
หิวข้าวพี่น้อง
แก่พอกินข้าวแซ่บซื่อๆ พี่น้อง
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
เจ้าของก็มาละ บ่ได้แนะนำให้แก่ข้าวตามเด้อ เจ้าถิ่นเจ้าบ้านมันก็สิ นี่ เอา กินเลยพี่อ้าย
แซ่บข้าวเหนียว อุ้ยพี่น้อง
เอา ผมก็ขออนุญาตนำเด้อพี่น้องเด้อ ก็ว่ากินพวกนี้มันต้องแก้คาว
ต้องแก้คาวพี่น้อง ข้าวเหนียวคุย
เอ้ย
โอ้ เนี่ย
โอ้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อยู่ตัว
แซ่บบ่ ซิมบ่ทันได้ซิมพี่น้อง คือสิแซ่บ
โอ้ ระดับฝีมือเอียบแซ่บ พี่น้อง มาพี่น้อง คุยคำยังไง ขมบ่บัดนี้
แซ่บ ขม พอดีอะ ขม
กระเทียม หวานดีเนาะ
หวาน
ขมเพียแต่ว่าหวาน ที่เพิ่นใส่นี่ หยอดลงไปอ่ะ
กับข้าวเหนียวคุยนี่พี่น้องเอ้ย สิแซ่บ โอ้
มื้อนี้ได้พก
บีกับบีของแท้พี่น้อง มื้อนี้ โอ้ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวผมปิดน้ำเด้อ ผมจะปิดเปิดลมนะ เอาพริกนำ
กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง โอ้ แซ่บ เนี่ย
ที่เราครับเนี่ย
ข้าวเหนียวแซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ โอ้ย วัวน้อยเกือกตมนี่มันแซ่บคัก
จะแซ่บเลยเนาะ หอมเพียไหม ใบเป็นฝา ย่านแต่มันหน่อย บ่หน่อยเลย
เนี่ยกิโลหนึ่ง
เนี่ยเป็นกิโล
พี่น้องเอ้ย แซ่บ ขมอย่างดีพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยขม บีแท้นี่ บ่ได้บีกวดพี่น้อง บีมาแต่เขียงเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้เดี๋ยวพกไว้นำ
หอมใส่ เนี่ย
ถืกปากบ่มื้อนี้ แซ่บเลยเนาะ
แซ่บ ขมอ่ำหล่ำจังดีพี่น้อง
มีความหอมของเพี้ย มีความหอมของบี แล้วก็มีหวานนิดๆของเลือด
กับข้าวเหนียวฮ้อนๆมันแซ่บกับปานหยัง โอ้
ใบบักลิ้นฟ้าอ่อน
แน่นอนเลย กับใบบักลิ้นฟ้าอ่อนก็ถืกกันปานหยังละ แซ่บพี่น้องเอ้ย
เจ้าของเขา ถูกกันไปแล้วมา เอา ไปเสร็จ เอ้ย ยำถืกกันได้หน้าหอมนะ ข้าวเหนียว มื้อนี้ข้าวเหนียวพอดี
ข้าวเหนียวร้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนๆ
กูยังคือแซ่บ
วัวน้อยเกือกตมวะ บักลิ้นฟ้าลำมันเลยแซ่บ
งามไหม
มันหอมนะ ใบลิ้นฟ้า หอมหินเลย แซ่บ โอ้ กินกระเทียมลงไปเผ็ดเจ้าเลยบัด เอาพริกหน่อย <coughs> เอาพริกหน่อยเนาะ
เดี๋ยวนี้
มาละ ลองเลย แซ่บครับ
โอ้ เผ็ดอยู่ตัว
เผ็ดคือกัน
นึกว่าแต่บักพริก
พริกหน่อยเผ็ด
นึกว่าแต่ว่าเผ็ด บ่ ไอ้ต้มเนี่ยผมก็ใส่บักพริกป่นมาอย่างหลายนี่
ลิ้นไหม้ ลิ้นฟ้าพี่น้อง
ผมยำตัวนี้ไปหลายกับเผ็ด แล้ว
มันเผ็ดตัวนี้
หยอดมันนำ ต่อที่มือ
บักลิ้นไหม้ขม
ซุ่มกระท่อมฟาง โอ้ย นี่ก็ไม่ใหญ่ยังแซ่บ อ่ะ พี่น้อง
โอ้ เตาเพียงไปสองหน่วย จาดได้ปะกับผักลิ้นฟ้า แซ่บ ตัว
คือมันฟอเหรอ เจ้ามันฟอมัน ยอดแห้งเผ็ด บ่ฮ้อนคอเลยเนี่ย
ลิ้นฟ้ามันฮ้อน กินแล้วมันเผ็ด เผ็ดคอ ใบมันน่ะ มันบ่คือมะระ
ครับ อยากเป็นเลยน้ำ เดี๋ยวหาบักแตงให้อีกก่อน เสียงเพลงไหม เอาบักแตง เอาผักนี่บ่ ผักกาดขาว
ผักกาดขาวมาพี่น้อง นี่ครับ ของแซ่บ
มันหวานเลยนะ ผักกาดขาว เจ้าของมันบ่ อื้อหือ ให้พี่น้อง
กินเผ็ดๆ พี่น้องเลย
สะลูกโดดไป มันคือลูกโดดแห้งเผ็ดเนี่ย
ลูกโดดไปสี่หน่วยห้าหน่วยเนาะ
เอาให้หมดบ่
เอาไว้หลังไมค์นะ
มา เอาครับพี่น้อง มื้อนี้มาจัดความนัวความแซ่บเป็น
แซ่บพี่น้อง
เสียงเอา
งัวน้อยเกือกตม
นั่น เว้าผิดเว้าถูกแล้ววันนี้ เป็นงัวน้อยเกือกตมนะพี่น้องเนาะ
งัวน้อยเกือกตม
เอาแซ่บกับพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ครับ แกล้มไปนำ
แกล้มไปนำพี่น้อง
ครับ มื้อนี้ก็จัดงัวน้อยเกือกตมนะครับ เอาเนื้อมาแบบล้วนๆเลย เอาคันเทนามาแจมหน่อยๆ อยากกินเนื้อครับ ก็จัดเนื้อเต็มๆเลย แล้วก็ได้บีขมๆเนาะ
บีขมๆ บีแท้พี่น้องเอ้ย
ครับ
บีแท้มัน
ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้อง ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับอีแอบแซบเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ที่เหลือนี่บ่ได้เอาถิ่มดอก เดี๋ยวที่มันก็กำลังโพเพ มันกำลังได้ที่
มันกำลังได้ที่พี่น้อง
เดี๋ยวจะนั่งแกล้มไปเรื่อยดีกว่า ก็แซ่บกับพี่น้องส่ำนี้ก่อน แล้วก็คลิปนี้เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง
พ้อคลิปหน้าครับ
พบพ้อคลิปหน้าพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ